การจัดการหนี้แบบคน การจัดการหนี้เป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะส่งผลต่อความมั่งคั่งของบุคคล ความแตกต่างระหว่างคนทั่วไปกับคนรวยมักอยู่ที่วิธีการจัดการหนี้ แม้ว่าคนรวยจะไม่ได้ปราศจากหนี้ แต่พวกเขาก็มักจะมีวิธีการใช้การบริหารหนี้ที่ทำให้หนี้กลายเป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งแทนที่จะเป็นภาระ และนี่คือหลักการ ใช้หนี้เพื่อสร้างรายได้ คนรวยมักจะใช้หนี้เพื่อการลงทุนที่สร้างรายได้ เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์หรือธุรกิจ พวกเขาไม่กลัวการกู้เงิน แต่จะเน้นในการใช้เงินที่กู้มาให้เกิดผลตอบแทนที่สูงกว่าต้นทุนดอกเบี้ย การบริหารความเสี่ยง การกู้หนี้มาพร้อมกับความเสี่ยง คนรวยมักจะมีแผนสำรองและการจัดการความเสี่ยงที่ดี พวกเขามักจะเลือกกู้เงินในอัตราดอกเบี้ยที่เหมาะสม และไม่ใช้หนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงจนเกินไป การรีไฟแนนซ์ คนรวยมักจะทำการรีไฟแนนซ์หนี้เมื่อดอกเบี้ยลดเพื่อให้สามารถลดภาระการจ่ายดอกเบี้ยหรือปรับเปลี่ยนเงื่อนไขหนี้ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันมากขึ้น การรักษาสมดุลระหว่างหนี้และทรัพย์สิน แม้ว่าคนรวยจะมีหนี้ แต่พวกเขาก็มักจะมีทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากกว่าหนี้อยู่เสมอ การรักษาสมดุลนี้ช่วยให้พวกเขามีความมั่งคั่งทางการเงิน และสามารถใช้หนี้เป็นเครื่องมือในการเติบโตได้อย่างมั่งการใช้หนี้อย่างมีวินัย คนรวยมักมีวินัยในการใช้หนี้ ไม่ก่อหนี้ที่ไม่จำเป็น และมีการติดตามการจัดการหนี้อย่างต่อ พวกเขามักจะจ่ายหนี้ตามกำหนดเวลาอยู่เสมอ และหลีกเลี่ยงการปล่อยให้หนี้สะสมจนเกินความคิดในระยะยาว คนรวยมักมีวิสัยทัศน์ในระยะยาวเกี่ยวกับหนี้ พวกเขาใช้หนี้เพื่อสนับสนุนเป้าหมายทางการเงินในอนาคต และมีแผนการชำระหนี้ที่ชัด การจัดการหนี้แบบคนรวยไม่ใช่เรื่องของการหลีกเลี่ยงหนี้ แต่เป็นเรื่องของการใช้หนี้อย่างชาญฉลาดและมีวินัย การมองหนี้เป็นเครื่องมือในการสร้างความมั่งคั่งและรักษาสมดุลทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้คนรวยสามารถเติบโตและรักษาความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน